ดูคดีครอบครองปรปักษ์มาอีกแล้วคุณจอย
ค่ะ
อันนี้เป็นคนละเคสกับบ้านอากูนะฮะ
อืม
เรื่องของบ้านอากูเนี่ยยังไม่จบดี เรื่องใหม่มาอีกแล้ว แต่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ที่ดินย่านปากเกร็ดนะฮะ มันจะต่างจากบ้านอากูตรงที่ว่าบ้านอากูเป็นหมู่บ้านถูกไหม
ใช่ค่ะ
มีบ้านชัดเจน
อืม
แต่ที่ดินที่ปากเกร็ดเนี่ยเป็นที่ดินรกร้างว่างเปล่า
อา เป็นที่โล่ง ๆ นะ
อ่าแต่เป็นที่ตาบอดนะ
ค่ะ
เป็นที่ตาบอด แต่ทางเจ้าของที่ตัวจริงเนี่ยให้ข้อมูลกับทีมข่าวแบบนี้ครับว่าไม่ได้ปล่อยปละละเลยนะ
อืม
มีการไปจ่ายภาษีที่ดิน มีการไปรังวัดที่ดิน
ค่ะ
นะแล้วไปตรวจสอบที่ดินอยู่สม่ำเสมอ คราวนี้ไอ้ตอนไปตรวจสอบเนี่ยไปพบว่ามีคนมาบุกรุกที่ดินของตัวเอง สร้างเป็นเพิงพักขึ้นมานะครับ ไปแจ้งความกับตำรวจมาแล้ว ตำรวจก็บอกว่าอ่ะจัดการเชิญให้ออกจากพื้นที่ไปแล้ว
อืม
ก็สบายใจ คราวนี้กลับมาใหม่ เอ้า ก็ยังอยู่
เอากลับมาเหรอคะ?
ก็ยังมีคนมาอาศัยอยู่
อ้อ
แล้วทางด้านของป้าแจ๋วหรือคุณรัตนาที่เป็นเจ้าของที่ตัวจริง บอกว่าไอการแจ้งความแต่ละครั้งเนี่ยชื่อของคนที่ถูกแจ้งความที่มาบุกรุกที่ของเธอเนี่ยชื่อไม่เหมือนกันสักครั้งเลย
อืม
คือชื่อเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะฮะก็เลยมีความสงสัยว่าสรุปแล้วคนที่มาบุกรุกเนี่ยเป็นคนที่รู้จักกันหรือเปล่า
ค่ะ
เป็นคนในครอบครัวเดียวกันไหมหรือว่าพอคนนึงออกไปอีกคนนึงก็กลับเข้ามาล่าสุดในรายการเปิดโต๊ะข่าวเมื่อเช้านี้ทาง
อ๋อ
PPTV เนี่ยเราได้พูดคุยกับป้าแจ๋วรัตนาป้าแจ๋วบอกว่าณตอนนี้ครั้งล่าสุดที่ไปแจ้งความเนี่ยรู้ชื่อคนบุกรุกแล้ว
อืม
รู้ชื่อคนบุกรุกแล้วว่าเป็นใครแล้วก็มาขอขอความช่วยเหลือจากทนายเดชาว่าจะต้องดำเนินการหลังจากนี้ไปอย่างไรเนี่ยนะครับตัวทนายเดชาก็บอกว่าโอ้ไม่ต้องกังวลเรื่องนี้เคสเนี้ยคล้ายกับบ้านอากูเลย
ค่ะ อา
คล้ายกันนะฮะแต่คราวนี้คำถามคือบุคคลที่บุกรุกที่ตอนนี้ทราบชื่อแล้วเนี่ยเป็นใครวันนี้ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปสำรวจตรวจสอบที่ดินผืนนี้นะครับอยากจะไปคุยกับคนที่เข้ามาบุกรุกนะครับว่าเอ๊ะหลังจากนี้ไปเนี่ยจะต้องมีการดำเนินการอะไรอย่างไรหรือไม่เช้านี้ทีมข่าวลงพื้นที่ไปสำรวจสภาพแวดล้อมนะครับที่ดินย่านห้าแยกปากเกร็ดของคุณรัตนาชาญพานิชกุลหรือป้าแจ๋วพบว่าที่ตรงนี้เป็นที่ตาบอดด้านหนึ่งอยู่ติดกับบ้านเอื้ออาทรของการเคหะแห่งชาติอีกด้านหนึ่งอยู่ติดกับโครงการบ้านจัดสรรนะครับทีมข่าวไปที่บ้านของนายแอดที่เป็นผู้บุกรุกเป็นผู้ฟ้องครอบครองปรปักษ์ที่ดินของคุณป้ารัตนาทันทีที่ทีมข่าวไปถึงนะครับสังเกตเห็นว่าหน้าบ้านของนายแอดเนี่ยเขามีป้ายเขียนข้อความว่าที่ดินส่วนบุคคลห้ามเข้านี่ป้ายนี้คุณจอยที่ดินส่วนบุคคลห้ามเข้าซึ่งเจ้าของบ้านได้ปิดประตูบ้านไว้ไม่ให้ใครเข้าไปนะครับทีมข่าวก็เลยพยายามให้เจ้าของบ้านเนี่ยช่วยชี้แจงเรื่องที่ดินผืนนี้หน่อยแต่ไม่มีใครยอมคุยด้วยบอกว่าไม่สะดวกตอบคำถามจะไปตอบในชั้นศาลเท่านั้นและยืนยันว่าจะไม่ยอมย้ายออก
อา ค่ะ
นี่บอกกับทีมข่าวแบบนี้ว่าจะไม่ยอมย้ายออก แล้วก็มีท่าทีไม่พอใจที่นักข่าวลงพื้นที่วันนี้ด้วยนะครับ ไปสอบถามจากเพื่อนบ้านในที่ดินข้างเคียง ก็บอกว่านายแอดเนี่ยจะบอกกับทุกคนนะครับว่าที่ดินผืนนี้เป็นของตัวเขาเอง แต่ทุกคนรู้มานานแล้วว่าที่ดินผืนนี้มีเจ้าของที่นายแอดเขาไม่ได้เป็นเจ้าของ และเจ้าของที่ก็แวะเวียนมาดูที่ดินของตัวเองทุกปี เสียภาษีถูกต้องทุกปีด้วย
อืม
เอาฟังเสียงเพื่อนบ้านหน่อยนะครับ
มารู้ไหมว่าตรงเนี้ยค่ะ มีเจ้าของ
รู้ครับ
รู้ไหมคะเจ้าของเขาคือใคร
ไม่ทราบเหมือนกัน
แต่รู้นะว่ามีเจ้าของ
รู้ว่ามีเจ้าของ
เคยเห็นเจ้าของเขามาบ่อยไหมคะ
มาบ่อยอยู่ครับ
บ่อยนี่บ่อยแค่ไหน
ก็ที่ที่เจอก็เมื่อต้นปีนี้ก็มาครั้งหนึ่งมารังวัด
ค่ะ
อ่าพร้อมตำรวจ เจ้าหน้าที่ตำรวจมาด้วย อืม
ก็คือเจ้าของที่เขาก็มาแสดงตัว
ใช่ครับ
และอย่างปีก่อนๆอย่างเงี้ยค่ะเขาเขามาบ้างไหมคะ
อืม เราก็บางทีผมไม่อยู่บ้านก็ไม่ทราบได้ว่าเขามาไหมเนาะ
แต่เคยเห็นเขามาหลายครั้ง
เคยเคยเห็นเขามา
อืม
ช่วงสิบยี่สิบปีที่ผ่านมาก็คือจะแวะมา
ครับ
ตลอด
ใช่
อ่า
เคยคุยกับเจ้าของที่เขาไหมคะ
เคยคุยครับ
คุยคุยอะไรกันบ้าง
ก็สอบถามเขาว่า เออเป็นที่ เขาก็บอกว่าคนที่มาบุกรุกเนี่ย จ้างทนายมาสู้เขา
ของที่เหรอ
เอออันนี้คือเพื่อนบ้านของนายแอดใช่ไหมที่มาบุกรุกเนี่ยนะครับ
ค่ะ
คราวนี้นักข่าวถามเพื่อนบ้านคนนี้ต่อไปว่า แล้วการที่นายแอดเขาอ้างว่าไม่รู้ว่าที่ตรงนี้มีเจ้าของจริงหรือไม่ เพื่อนบ้านตอบกลับมาแบบนี้ครับว่ามันเป็นไปไม่ได้นะ
อ๋อ
ที่นายแอดเขาจะไม่รู้คุณจอยว่าที่ผืนนี้มีเจ้าของอ่ะ
คือทุกคนเขาก็รู้กันหมดนะคะ
เออเพราะอะไรเพราะเจ้าของที่ตัวจริงเนี่ยเขาเคยพาเจ้าหน้าที่มารังวัดที่ดิน เคยพาตำรวจมาด้วย แต่ทุกครั้งที่พาตำรวจมา นายแอดและคนอื่นๆทำยังไงจะหลบหน้า
อืม
พยายามหลบหน้าไม่ออกมาเจอนะครับและนอกจากบ้านของนายแอดแล้วเนี่ยนะครับตลอดแนวยังมีบ้านของคนอื่นที่มาทำเพิงพักอาศัยอีกประมาณแปดหลังทีมข่าวก็พยายามนะจะไปขอพูดคุยกับเจ้าของบ้านหลังอื่นแต่ก็ไม่มีใครออกมาคุยด้วยเลยคุณจอย
อืม
เออเพราะฉะนั้นถ้าเป็นอย่างที่เพื่อนบ้านท่านนี้มีการบอกไว้เนี่ยโอ้โหมันค่อนข้างชัดเจนเหมือนกันนะ
ค่ะ
ว่าจะบอกว่าไม่รู้ว่าที่เป็นของใครเนี่ยอันนี้อาจจะอ้างไม่ได้และอีกอย่างหนึ่งเจ้าของที่ตัวจริงอ่ะเขาไม่ได้ปล่อยปละละเลยเขามีการไปไปเสียภาษีมารังวัดที่ดินไปแจ้งตำรวจแล้วด้วยซ้ำไป
อืมๆ ค่ะ อืม อะ คือคดีนี้ดูค่อนข้างชัดเจนนะคะ
เออ ครับ